สวัสดีค่ะพบกับแม่กำนันสตอรี่ค่ะ มื้อนี้พามาเลาะ นาเด้อค่ะนามาเลาะทงเด้อค่ะเด้อ ค่ะออกมาเลาะทงแต่ยังบ่ทันได้ดำดอก มื้อวันอาทิตย์จังค่อยสิดำเนาะมื้อนี้มาเลาะเบิ่งซะก่อน <laughs> อันนี้ค่ะ พามาเบิ่งนาแม่กำนันเด้อมื้อนี้เด้อจ้า เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ สระ บรรยากาศรอบๆมีแต่ภูเขาเด้อค่ะเด้ออยู่ในภูเขาค่ะ อยู่ในภูเขา อันนี้ก็สระน้ำ สระน้ำนี่ก็บ่ได้ใส่ไฟดอกค่ะใส่โซลาร์เซลล์ค่ะ ใส่โซลาร์เซลล์พุ่นน่ะ แผงโซลาร์เซลล์ อยู่เทิง นะคะ แผงโซลาร์เซลล์เนาะ นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆนะเนาะค่ะเนาะ ชมบรรยากาศเลยค่ะ ปลาจินเบิร์ดบ่ ผักกันจองกับปลาจินเบิร์ดเนาะ ผักกันจองกับปลูกรอบเบิดเลย อันนี้ค่ะน้ำค่ะ ยังแดดน้ำก็ยังแห้งเด้อค่ะเด้อ จากพลังงานแสงอาทิตย์ธรรมชาติ โซลาร์เซลล์ค่ะ อันที่เสียง อันเครื่องสูบน่ะสูบจากนี่เพิ่นมาขอน้ำไปใส่น้าเพิ่นให้เพิ่นมาเอาเครื่องมาสูบเอาแต่อยู่นี่บ่ได้ <laughs> สูบยากดอกค่ะ <laughs> ใส่โซลาร์เซลล์เนาะ ฮะ ผักบุ้งกับปลากินเบิดผักกันจองกับปลากินเบิดเอามาปล่อยนี่ อันนี้ค่ะ โซลาร์เซลล์แห้งแดดเท่าใดก็แห้งๆได้น้ำนี่ โอ้ย เอามาปลูกไว้น้ำเลี้ยมนี่ปลากินเบิดผักกันจองงามๆปลาก็กินเบิดตัวเนี่ย ผักบุ้งก็เหลือตั้งแต่เทิงนี่ <laughs> อยู่ในน้ำมาแต่มันลงไปในน้ำมันกินเบิดเลยตัวน่ะ ปลาดบะโกกำลังสุก มันคือสูงแท้สิได้ตะเบื้องตัวนี้แหม เบื้องค่ะบักโก พ่นผักหวาน อันนี้ภูเขานี่ เซเว่นข้างนาค่ะเซเว่นข้างนา มีหมดทุกอย่าง มีเห็ดมีผักหวานเห็ดกระด้างเห็ดดินเห็ดละโงก หน่อไม้โจดหน่อไม้บง เป็นเซเว่นข้างนา <laughs> ผัก แค่ ผักกระเบื้ออึดดอก น้ำไห้น้ำนาเนาะ บักข้อบักข้อป๊าดสุกไปนะฮัม ได้ซิมเบิ่งไป แซ่บบ่ ป๊าดเบิ่งบักข้อเด้อเบิ่งบักข้อ บักข้ออยู่ข้างเถียงพี่น้องแมว ดกบ่ค่ะบักข้อบักข้อ ไฮหน้าที่สีดำค่ะ เดี๋ยวเก็บป่าขี้คาดกันเนาะวันเสาร์ <laughs> ร่วมกันกับสิจักหาไร่นี่แหละ นอกจากนั้นก็ว่านเอาเนี่ยแล้ว ค่ะเนาะ อยู่เถียงนาก็มีต้นบักขามต้นกล้วยต้นสตอ นะคะแนวอยู่แนวกิน ให้อยู่หน้าอุดมสมบูรณ์ค่ะ ต้นบักขามส้มพ่นบักขามอยู่หน้าเนาะ เพราะว่าอยู่หน้าบ่ได้เน้นบ่ได้มีสารเคมีใดๆค่ะ อันนี้ก็กล้วย ปลากล้วยพี่น้องเอ้ย เครือกล้วย แต่เครือใหญ่ๆ เครือกล้วยมีแต่เครือใหญ่ๆ ตะกร้าค่ะตะกร้า เทิงตะกร้าก็เป็นไผ่ค่ะไผ่เลี้ยง เดี๋ยววันอาทิตย์จะได้ลกกากันเนาะค่ะเนาะ มาพ่อป้าบักอือแล้วบัดนี้ ปาด ปลูกไว้ หลุมสองหลุม อยู่น้ำห้วย พี่น้องเอ้ยบัดนี้ มีหน่วยบ่เพียดอกไหม เก็บดอกไปลวก ดอกบักอือไหม ฮะ ดอกบักอือ เฮ้ย งามคัก โอ้ มันปลูก หาปลูกตามตาป่าตามเมียงไว้ก็ได้
มึงเขาบักอันนั้นจะมันงาม
เอออันนั้นเขาเฮ็ดแปลน โอ้ย ก็ภาษาน้องซ้ายกำพร้าผู้เดียวเนาะมันก็เฮ็ดบ่ไหวเนาะ เฮ็ดไปถ่ากินซ้ำนี่ก็ดีละเปียงเนี่ย เจ้าของไปอยู่แต่ในเมือง เขาอยู่ทงมันเขาเฮ็ดไว้ให้กินพี่ พวกน่ะบักอื้อก็ได้ ปลูกไว้ <laughs> โอ้โห ยอดบักอื้ออ่ำ กำลังเป็นหน่วยหน่อย
มันเป็นเก็บบ่เป็น
เอากระเจี๊ยบรดตัวเนาะ มีดเอามีดมานำบ่ โอ้สะอ่อนให้ยังยอดบักกะถินบ่อืดเนาะ สะอ่อนยอดบักอื้อนี่เปียง ผักไส้ก็หลายเนาะ บักแตง จักน้อยก็ได้หาบักแตงสุกไปได้นะ เก็บเอาโลดยอดมันเดขึ้นมาเนี่ยเก็บเอาเลย เก็บจังซี่ ดอกมัน มีดเนาะมีดมาตัดเอาตัดเอา อันไหนมันเป็นตาแสบเขากะ เอามีดมานำบ่ ตัดโลดตัดโลด ยอดปะอือ ผักปลอดสารพิษ1,000,000%ผักธรรมชาติ โพดเลี้ยงสัตว์เดือนกรกฎาคม ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่แหละไถหยอดข้าวโพดเครื่องหยอดก็มีเนาะ รถไถก็มีเครื่องหยอดก็มี แต่มันไม่มีคนทำ แค่นั้นเอง ที่ดินก็มี แต่ไม่มีคนทำ เอานี่ กินเบิดบ่ หลายแล้วเด้ งามคักงามแน่โอ้ยเป็นแต่กินกับตำบักหุ่งแซ่บแท้ กินกับตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งเทใส่ถาดอันนี้ก็แม่นห้วยเนี่ยค่ะห้วยธรรมชาตินี่เพิ่นเอิ้นห้วยยางห้วยยางเหนือเนาะเป็นแหล่งที่อยู่ของปูหิน ปลา กบภูเขา ปลาคอกกั้งหรือปลาภูเขาปลาดุกปลาหยังกะหลายค่ะนี่ มึงผักอีเลิศดู ผักอีเลิศ ผักชะพลูชะพลูตามธรรมชาติอยู่ริมห้วย ชะพลู อ้ายแพร่หลายคัก นี่คือชะพลูธรรมชาติเด้อค่ะนี่เด้อ มาลงมาพี่กับลงมา ไปห้วยนี่ก็ไปปะ ไปใส่ขันมาแม่สัน ไปตรงไหน ปุ่นมันก็ปลูกไปเบิดนั่นนะบะเอือ ปลูกแต่ลกๆแต่ก็ปลูก <laughs> ปลูกไว้ตามธรรมชาติโอ้ยเนาะ น้องสายกำพร้าก็ได้ <laughs> โอ้ยเฮ็ดไว้คนเมือง ไม่กินมาเบิง สะออนเนาะ อยู่ในเมืองมีแต่ผักตลาดมีแต่ผักเพิ่นหด ด้วยสารเคมีเนาะ ไม่อยู่ทงนี่ได้กินผักธรรมชาติ สะออนหลาย นี่คือแต่เพิ่นมางัดปูหินน่ะแต่พ่อใหญ่หนูแล้วมางัดปูหินน่ะ ว้ายเพิ่นก็งัดนี่แล้ว ย่ามมือ ไปหม้องใดลงมานี่บ่ ขึ้นนี่กับเทิงนี่ก็เป็นภูเขานี่มาหาอันนี้มีนอหวกเด้นี่เทิงขึ้นไปนี่นออะไร เอาเก็บมาแม่ โอ้ยเห็นผักอีหยังก็อยากได้เนาะ มาเล่ามาจะกำหันกินบ่เบิดดอก โอ้ยพี่ไผ่ นอบงมันเป็นขี้ตายเบิดตะกี้ก็เป็นกอบงเบิ่งมันขี้ เบิ่งมันเกิดขี้ด้วยพี่ เนี่ย ต้นแม่มันตายแม่ลูกมันเกิดขี้แผลทะเบิ่ง โอ้มีเมิดบังเอือ มานี่บ่ กบภูเขาเพิ่นกับมางัดนี่ละ น้ำเย็นเย็น ปลาอิหยังก็ปลาพาน ปลาหากกล้วย นี่ปูหินได้นี่ปะสุ อีหยัง เอาไปกินได้ตัวเนาะ ปลาอีเลิศเนาะ กินไม่ได้จังได กุ้งกับตัวดำๆเด้กุ้งก้ามกามพุ่นเด้ โอ้ยก็มีแหละเนาะ เก็บจังได เก็บไม่ได้ดอก <laughs> เก็บแม่ เออ กระชะออนนะ เบิ่งป่า ปลาพาน มันเป็นหมูอยู่ตัว ปลาหักกล้วย ขึ้นไปได้มันก็ฮกว่ะไปฟ้อนพูนบ่นะ ฮะ มันเป็นขี้ตายเบิดกอบงอ่ะ ถ้าเบิ่งมันสิขึ้นอีกบ่นี่
คนมาตัดไม้
มันบ่ตาดมันเป็นขี้เองมันตายเองคือก่อหัวคั่นละถึงอายุไขมันนี่ไปนี่มันขึ้นใหม่บัดนี้ พูดอะบ่เอือ ปลูกไว้ ต้นนี้ยังไงนะ โอ้อันนั้นต้นนั้นน่ะ ต้นอันนี้ต้นนี้ อัน ไออีหยังเนาะ อันค้างคาวน่ะใช่ไหม ค้างคาวดะอู้อยู่นี่ต้นนี้แหม่ อู้ พี่เป้า ค้างคาวต้นค้างคาวดำ ปาดขุดเอาอุ้ยเอาเสียมมาขุด เดี๋ยวเอาเสียมมาขุดไปฝากพี่เป้าก่อน ว้ายกำลังเป็นดอกนี่ไงดอกค้างคาวดำ นี่ กำลังเป็น โอ้โหมันอยู่นี่ติ ว้าย พัดหลายต้นนี่แหม่ ป๊าด ไอ้ฉันเราไปซื้อมาตั้งบักแพง ไปได้มันอยู่นะเจ้าของบ่เห็นจะเครือ ว้าดเป็นปลาอยู่ตัวนี้
ตายน้ำห่วยหลายอยู่อย่างอันนี้กูก็ไปปลูกแบบนี้
ใส่
ไผ่
ไผ่อันนี้ไผ่อันไผ่อหย่างก่อนเนี่ย ไผ่อหย่างก่อนเนี่ย ไผ่น้อย เพื่อนเอาไว้ถ้าต้มมันบ่ ป้าดต้นข้างขาวดำว้ายสิมาขุดไปฝากพี่เป่ากันพี่กำลังเป็นดอก ว้ายเห็นดอกมันบ่ ดอกที่บานแล้วมีบ่ ที่มันบานแล้วน่ะ โอ้โหย เนี่ยพี่ ดอกมันสวยแต่มันเพิ่งเป็นนี่ เนี่ย ข้างข้าว
คนเอาแต่ดอก
โอ้ยเดี๋ยวเขาลงมาอีกเขาลงมาอีกลงมากวนเอา อันยุหันกระถางหน่อยๆไอ้วันมันเย่ๆให้ฉันขอน้ำเจ้าเนี่ย ฉันมาเบิ่งแล้วมันมีอยู่เนี่ยนี่สิไปกวนไปให้มันก่อน ป๊าดเพี่ย
หลายหลาย
ป๊าดเป็นปลาอยู่ที่เนี่ย ว้าย
อันที่เขาไปขายเขาเขาก็
ว้ายเขาก็ไปซื้อขนาด ป๊าดกำลังเป็นดอกอีแม่เอ้ย อู้เดี๋ยวลงมาใหม่ลงมาขุดลงมาขุด เว้ยขุดเอาเองก็ได้ดอก พวกเอื้อ โอ้ย เขาสิขึ้นไปใส่แบบนี้มันคือมีอัน มันคือมีก่อไหม เอาไปยัง
ก็ลงมาพี่แล้ว
บอก
อยากสิ
<laughs> โอ้ย โดนมาเทียนึงเนาะอันนี้ในรอบจากปีแล้วนี่ ฉันมาน้าอยู่ฉันบ่ลงมาเทียได้นี่
แต่ว่ามันบ่ได้บอนใบมัน
เอาสิเอาเฮ็ดหยังบ่อนอันนี้บ้านเฮาบ่อึดอยู่บ้าน
บอนหยัง
บ่อนคันตัวนี้ จะไปหยัง บ่เลยโอ้แต่ว่าก็ไปปลูกประดับก็ได้อยู่ มันก็ได้อยู่ดอก เอาไปมองหัน ไปมองหันมองนี่มันหกไปบ่ได้
เห็นในคลิปเห็นแล้วสะออน
อันนี้คือต้นผักหวานเนาะ ต้นผักหวานจะต้นผักหวาน ต้นผักหวาน นี่ค่ะผักหวาน สิอยู่เลาะเถียงไห้เถียงนาอยู่เลาะน้าหมองนั้นหมองนี้แน่รวมแล้วก็จะจัก10 กว่าต้นนี่แหละ ถ้าสิซ้ำสิกินก็บ่ได้ขึ้นภูเขายาก กินอยู่น้ำ เถียงไห้เถียงนานี่แหละ ผักหวานค่ะผักหวาน ตอนนี้บ่มียอดหรอกค่ะ ผ่านพ้น เวลาเจ็บแล้ว เขาที่ว่านเนาะก็ยังบ่ทันได้ขึ้นสูงปานใดอันนี้อันที่ว่าน ส่วนหนึ่งก็จะว่าน อีกส่วนหนึ่งก็เหลือไว้ดำ